สวัสดีครับ FC ทุกท่านเด้อ วันนี้ผมนั่งในรถ ผมมาตะบ้าน หน้าบ้านลุงพลนะครับ ตอนนี้พระออกบิณฑบาตนะครับ โอ้ย ท่านอาจารย์บิณฑบาต มีคนใส่บาตรเยอะมากเลยครับ วันนี้อาจารย์สมบัติมาบิณฑบาตเนาะครับ อาจารย์สมบัติบิณฑบาต ไม่เจอแต่อาจารย์บุญมา โอ้ย นี่ครับ พี่จิมมี่ใส่บาตรด้วย พี่จิมมี่ใส่บาตรกับป้าอุ่นครับ ยายอุ่นครับ เอ้า มีหลายคนถ่ายแล้วครับ โอ้ ไปเอกถ่ายพี่จิมมี่นะครับ พี่จิมมี่ใส่บาตรกับยายอุ่นนะครับ มีญาติ FC จากทาง ครับ มี FC จากทางเชียงใหม่นะครับ มาพักอยู่บ้านแม่ย่าอาชิครับ ครับ
ขายกล้วยช่วยยายอีกแล้ววันนี้
ครับ มื้อนี้ผมละไปส่งลุงพลเด้อครับเด้อ ผมเลยนั่งรถนำอ้ายจิมมี่เพิ่นครับ นั่งรถไปกับพี่จิมมี่นะครับ โอ้ ท่านอาจารย์ วันนี้ผมใส่บาตรท่านมาเนาะครับ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้มา โอเค เดี๋ยวผมจอดรถอยู่ที่บ้านแม่นะครับ บ้านแม่ โอ้ เจอยายกองด้วย พอดีเลย ยายกองลูกชายรักแกจะมาจากกรุงเทพนะครับ น้องอะไรจำไม่ได้ โอเค ผมจอดที่บ้านแม่นะครับ ว่าเราไปส่งกันพ่อโอม ไอ้หื้นเครื่อง
ขี่รถเพื่อไปบัดนี้
รถบ่าวจะมี
บ่
เออ รถกันมันมีได้ที่ชาร์จ
บ่
ไปส่งขึ้นสนามบิน สกลนี้ เออ เครื่อง
เตรียมที่ชาร์จไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ ใช่ไหมล่ะ อันนี้คือบ้านน้องสาวนะครับ อันนี้คือเจ๊บรรทมครับ เจ๊บรรทมงกมากเลยครับ เปิดสองร้านครับ ที่บ้านกกอกและบ้านกวนบุญด้วยนะครับ <laughs> งก พูดเล่นกันนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับ <laughs> สาวสาขา อันนี้แม่เสื้อบ้านที่บอกแม่ อาจารย์มาแล้วได
อาจารย์เผลอ
แม่เฮ้ยชมเชื่อละ
อ๋อ เฮ้อ แม่หนิงเชื่อแล้ว อ่ะ ถือกล้องให้เลยเด้อ เดี๋ยวกันเสื้อบาท มีแต่ข้าวเนาะ อันนี้บ่ ติ๊บนี่บ่
นั่นไปเอานมทำไม
ฮะ
ไปเอานม เอานม เป็นนั่นเด้อ
อาการเห็น เอาแต่นมบ่
นี่มาเพิ่นมาคืน